ลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ ปลาหยังนอกบัดนี้ ปลาหยังนอก ปลาหยัง ปลาหยังพี่น้อง โอ้ ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุก ปลาหยัง โอ้ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาหยังพี่น้อง โอ้ย หลุด ปลาหยัง โอ้ ปลาเข็ง โอ้ย หลุดอีกแล้ว หลุดอีกเนาะ น้อยนี่ก็ได้ โอ้ ปูยักษ์ ปูยักษ์ <laughs> กะปูยักษ์ ปลาหยังพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว ปู นึกว่าอะไร กะปูนานี่ กะปูพี่น้อง ถ่ายบ่ทันพี่น้อง ขี้ปลาเข็ง ปลาเข็ง แต่ปลาเข็งเด้อพี่น้อง <laughs> โอเค โอ้ ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ย หลุด ครับผม หลังจากที่ฝนตกอย่างหนักพี่น้อง นี่ก็สิลองมาซีดเบ็ดเบิ่งพี่น้อง ซีดเบ็ดยามนี่สิได้อยู่บ่ ฝนตกใหม่ๆพี่น้อง เอา ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว ไปนอกบัดนี้ โอ้ย เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งว่าสิได้อยู่หรือเปล่าพี่น้อง ซื้อมา 10 บาท เบ็ดซีด <laughs> โอเค โอ้ ปลาเข็ง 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 โอ้ ปลาหยังนอกบัดนี้ ปลาหยังนอก โอ้ ปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม โอ้ ปลาเสื่อม โอ้ ปลาดุก บ่แม่นปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก โอ้ โอ้ย หลุด โอ้ ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ ปลาดุกอีกแล้วนี่พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก โอเค ถ่ายบ่ทันพี่น้อง ขี้ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอาลงแล้ว จวดเลยพี่น้อง โอ้ ถ่ายบ่ทัน โอเค อี ปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้ว หมายนี้มีแต่ปลาเข็งเด้อพี่น้อง <laughs> โอเค กะปู นึกว่าอะไร กะปูนานี่ กะปูพี่น้อง โอ้ย ปลาหยัง ปลาหยังพี่น้อง โอ้ ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง นี่คือปลาดุกนะครับ ปลาดุก โอเค ปลาหยังพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้วนี่ โอเค ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ ปลาหยัง ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาว โอเค ปลาเข็งพี่น้อง ถ่ายบ่ทัน โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาหยังพี่น้อง โอ้ย หลุด ปลาหยัง โอ้ ปลาเข็ง โอ้ย หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว ปลาหยัง โอ้ย ปลาขาวน้อยก็กินเนาะ น้อยนี่ก็ได้ โอ้ ปูยักษ์ ปูยักษ์ <laughs> กะปูยักษ์ โอเค สรุปผลงาน ค่ำก่อนพี่น้อง คราวเดียวพี่น้อง ใช้เวลาคราวเดียว เอาพอปิ้งนี่แหละพี่น้อง โอเค เกินคาด เกินคาด ไปละเด้อ บ๊ายบาย